ระหว่างที่คุณกำลังแงะประตูนะครับผมคุณมองย้อนออกไปคุณได้ยินเสียงก๊อกน้ำแต่ละอันค่อยๆเปิดออกครับผมฟึบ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 พร้อมกับของเหลวสีดำค่อยๆไหลออกมาทีละก๊อก
ทำไมอยู่ๆก๊อกน้ำเปิดเอง
ไม่หลังจากคำเพนเธอก็กรี๊ดออกมาครับอ้านะอะไรอะอะไรอะแล้วเธอก็รีบเหมือนทรุดลงไปกับประตูแล้วก็เหมือนเข่าทรุดไปเลยเหมือนเข่าหมดแรง
คุณเซอร์ลิงระหว่างที่กำลัง
ใจเย็น
แงะประตูนะครับผม คุณรู้จักกระจกขุ่นใช่ไหมล่ะครับผม
อ่าฮะ
เพราะว่ามีแบบ มือสีดำนะครับแปะมาจากอีกฝั่ง <coughs> ระหว่างที่คุณกำลังขั้นตอนแงะของคุณ
สลิง ชะงัก หมายถึงว่าตกใจผงะไปนิดนึง แต่ระหว่างนั้นล็อกก็ไขออกพอดีกึกก็เลย ด้วยความที่ว่ามีมือสีดำก็เลยด้วยสัญชาตญาณเลยเอามือยันประตูเอาไว้ก่อนปึก
โอเคผมดังนั้นคุณทั้งสี่คนมองไปที่ประตู อย่างกับในสังสยองขวัญครับผมประตูสั่นกัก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 กองกรประตูครับผมพร้อมกับมือสีดำแปะที่ประตูเรื่อยๆปุ๊บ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 
มันคืออะไรคุณสเตอร์ลิง
จะไม่รู้เหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดูเหมือน ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่อง
มืออะ
ปกติซะแล้วสิ
แค่มือแหละเฮ้ยมันมีคนอยู่ด้านนอกอะเฮ้ยลองไปถามเขาไหมใครเขาคือใคร ลองดูลองดู
งั้นก็ฝากคุณด้วยนะครับเขาก็เดินไปแบบตบไหล่จอแบบปักบอกแล้วก็ชูนิ้วโป้งมา
เอ้าแล้วผมอะ
เอ้าก็คุณเสนอนี่คนเสนอก็ต้องเป็นคนทำอยู่แล้วสิ
เอางั้นเหรอ
โอ้ คุณ โอเคได้แต่ว่า คุณช่วยดันประตูหน่อยนะ แง้มแค่นิดนึงพอเพราะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมันจะซวยเอาหมด
ก็เลยแง้มออกมานิดนึงปึ๊บ
โอเคคุณจะแง้มออกไปดูอีกฝั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณค่อยๆชะเง้อหน้าไปเนี่ยแต่ว่าโอเคครับผมต้องการให้คุณหลบฮะอยากใช้คลีเช่อะไร
ตีเชเป็นนักสำรวจอาคารร้างและซากเรือ
โอเคครับผม ท้าทายฮะ10 13ผม
โอเค
คุณพบว่าคุณชะเง้อออกไปเนี่ย มือสีดำกลางอากาศมือที่เวลาแปะกำแพงสีอะไรเงี้ยนะแบบพุ่งมาหาคุณแบบคุณหลบแล้วก็กลับเข้ามาในเอาหัวเข้ามาในห้องทันนะครับผม ถ้าคุณมองย้อนไปคุณพบว่าเหมือนมันเป็นสีที่ปามาใส่คุณแล้วแบบสีนั้นก็ตกละลายลงกับพื้นห้องปึ้มคุณดันกับประตูต่อ
ใครเล่นบ้าอะไรเนี่ย
ล็อกล็อก
เกิดอะไรขึ้น
ล็อกประตู ล็อก ล็อกเอาไว้ อย่าไปอยู่ใกล้มัน
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับมันล็อกเอาไว้ ไอ้ประตูผีไอ้ประตูผีแล้วก็ผม อยู่ห่างจากประตูเยอะที่สุดเท่าที่เยอะ
แล้วก๊อกน้ำตรงนั้นล่ะ มัน
คุณพูดถึงน้ำสีดำก็ไหลลงเริ่มแตะลงพื้นนะผม
อืม
เราควรทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ
ถ้าไม่ดีแล้ว ยังไงก็ รีบออกไปก่อนน่าจะดีกว่านะอย่างน้อยก็ดีกว่าติดอยู่ในห้องน้ำเนี่ยแหละ
ไปเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อะนะ
อ่ะ ว่าแต่เราจะต้องไปทางไหนล่ะผมไม่รู้ทางด้วยสิ
มัน
คุณไมค์เราต้องไปที่ไหนกันนะ
อ่าฉันว่าไปที่ห้องทำงานใช่ไหมที่นั่นมีกล้องวงจรปิดอยู่น่ะ บางทีเราอาจจะขอความช่วยเหลือหรือดูสภาพโดยรอบจากที่นั่นน่ะ
โอเค เป็นความคิดที่ดี
ห้องทำงานคุณเหรอโอ้แต่มันอยู่ไกลใช้ได้เลยนะฮะ
แต่ฉันมั่นใจว่าที่นั่นน่าจะ มีระบบความรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงอยู่น่ะพ่อฉันมักจะระแวงเรื่องแบบนี้อ่ะ
โอเค โอเคงั้นคำถามแรกหลังจากเราออกไปเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
อ่า ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ต้อง
ต้องรอคุณภูมิวาดแผนที่ใช่แล้วครับ
ใช่ต้องรอคุณภูมิมากับพี่
อะไรเนี่ย
ต้องรอ
บานทางขวา
อ่าห้องฉันอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะมันอยู่ทางขวามือน่ะ
โอเค
ทางขวาสินะ
นับหนึ่ง
และเราจะฝ่าไอ้พวกนั้นไปยังไงล่ะไอ้มือสีดำๆนั่นน่ะ
ขึ้นอยู่กับฝีเท้านายแล้วล่ะ
เออ ผมว่า ผมมีวิธีนะแต่ว่าอาจจะเสี่ยงนิดหน่อย
ไฟในห้องกระพริบครับผมแป๊บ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 
โอเค ถ้าเกิดว่าจะ
แล้ว ภาพในห้องก็ผิดปกติไปครับผม กระจกที่สะท้อนพวกคุณทั้งสี่คนเนี้ยตอนนี้ในภาพกระจกนั่นไม่มีใครถูกสะท้อนอยู่ฮะ
ชิปหายละ
อะไรเนี่ยนี่พวกเราเป็นแวมไพร์เหรอ
อ่า ไม่ตอนนี้ไม่สติแตกครับเธอดึงลูกบิดประตูแล้ววิ่งออกไปเลยครับผมโดยที่ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นเธอเหมือนเอามือปิดหูแล้ววิ่งออกไปเลยเหมือนสติแตกแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยรีบ เดี๋ยวรีบตามออกไปเร็ว
ฟูกับไม่หายไปแล้ว
เจ๊
ไปเร็ว
โลแกนก็วิ่ง
ไม่ไม่ไม่
เลี้ยวขวา
ตามมา
ไม่ผมไม่ผมไม่อยากจะออกไปจากที่นี่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่มันมีตัวอะไรอยู่ข้างนอกนะฮะ
งั้นเอางี้แล้วกัน
มือสีดำคราวนี้แปะที่ กระจกในห้องน้ำครับผมปึ๊บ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 
โอเค
โอเคผมเปลี่ยนใจแล้ว
ไป
รีบออกเถอะฮะ
วิ่งออกไป เลี้ยวขวาไป
โอเคผม พวกคุณทั้งสามตัว
สามตัว
สามคน
ทั้งสามคนเนี่ย
คนคนคน
เตรียม ครับ ทั้งสามคนเนี่ยเตรียมใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากรีบตามไปหลังประตูคุณเปิดออกมาแต่โอ้ ข้างหลังประตูเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีศัตรูอะไรที่คุณอย่างกับที่คิดไว้นะฮะ แล้วoh my goodness ที่นี่เนี่ยต่างกับ ในพิพิธภัณฑ์ที่คุณรู้จักอย่างโดยสิ้นเชิงครับผม ตรงนี้เป็นหอทางเดินสีแดงครับผม คุณพบว่า
อืม มันแปลกๆว่า
ที่เนี่ยไฟสลัวโคตรๆนะผมแล้วเมื่อคุณมองหาเข้ามาในไฟสลัวคุณพบว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้ทำงานด้วยไฟฟ้าแต่คุณเห็นว่าที่กำแพงเนี่ย เป็นคบเพลิงปักครับผมไฟลุกไหม้
โอเคมันน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ
เนี่ย เรามาโซนวินเทจเหรอวะ
ว่าแต่
โอ้
ว่าแต่แล้วคุณเจ้าของพิพิธภัณฑ์หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
อ่ะ
เจ๊แกหายไปไหนเขาอะ
นั่นสิเห็นวิ่งออกมาหรือว่าเขาวิ่งไปผิดทางกันนะ
เราต้องรีบตามไปแล้วล่ะว่าแต่
เป็น
เมื่อกี้เธอบอกทางขวาใช่ไหมเราก็ควรจะไปทางขวาก่อน
ขวาใช่
อะ ไม่ใช่ว่าเราวิ่งมาทางขวาแล้วเหรอ
ตอนนี้พวกคุณกำลังพิจารณากันหลังออกมาอยู่ครับ
ก็
อ๋อโอเค
ขวาเหรอ
ไปทางขวาแล้วกัน
ขวาก็ขวา
ก็เดินไปตามทางทางขวาทั้งสามคนครับ
ครับก็เดินไปทางขวาเหมือนกัน
โอเคครับผมคุณก็ค่อยเดินอย่างระมัดระวังเสียงพรมฟึบฟึบฟึบอย่างพวกคุณ